ผู้นำ ในความหมายทางเทคนิคของทหาร คือ บุคคลที่มีหน้าที่ปกครองบังคับบัญชาหน่วยงานทหารในระดับต่ำกว่ากองร้อย จะเป็นคนที่รับผิดชอบในการบังคับบัญชาและการปฏิบัติงาน ปัจจัยสำคัญที่ผู้นำควรมี คือ ประสบการณ์การเรียนรู้ ผู้นำจะต้องรู้จักประเมินคุณลักษณะของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพื่อนำจุดเด่นมาใช้ และพัฒนาจุดด้อยให้ดีขึ้น คุณลักษณะของผู้นำ 14 ประการ ดังนี้ 1. การวางท่าทาง หมายถึง การสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น เรื่องท่าทางและความประพฤติ 2. ความกล้าหาญ ผู้นำจะต้องมีความกล้าหาญทั้งทางกายและทางใจ 3. ความเด็ดขาด ผู้นำจะต้องมีความสามารถในการตัดสินใจได้อย่างฉับพลัน ชัดเจน 4. ความเป็นผู้เชื่อถือได้ ผู้นำที่เชื่อถือได้ สามารถได้รับความไว้วางใจในการปฏิบัติงานได้อย่างคล่องแคล่ว ว่องไว 5. ความอดทน คือการอดทนต่อความเหน็ดเหนื่อย ความยากลำบาก และทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถ 6. ความกระตือรือร้นและทัศนคติของผู้นำ จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับบุคคลที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชา 7. ความคิดริเริ่ม ผู้นำที่มีความคิดริเริ่ม จะทำให้ทหารทุกคนรวมกันอยู่ข้างหลังผู้บังคับบัญชาของตนได้อย่างรวดเร็ว และพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ 8. ความซื่อสัตย์ ผู้นำจะต้องมีอุปนิสัยซื่อตรง และมีข้อเท็จจริงที่สามารถตรวจสอบได้ 9. วิจารณญาณ คือคุณสมบัติของการเปรียบเทียบข้อเท็จจริงกับหนทางการแก้ไข 10. ความยุติธรรม คือคุณสมบัติของผู้นำที่ไม่อคติ ไม่ตัดสินคนอื่นด้วยอารมณ์ 11. ความรู้ ผู้นำที่มีความรู้จะทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเชื่อถือ และเกิดความเชื่อมั่นในตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอ 12. ความจงรักภักดี ถ้าผู้นำมีคุณสมบัตินี้ จะทำให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นและนับถือในตัวผู้นำได้ 13. กาลเทศะ ผู้นำควรมีความสุภาพ อ่อนน้อมถ่อมตน 14. ความไม่เห็นแก่ตัว ควรเอาใจใส่ปัญหาต่างๆของผู้ใต้บังคับบัญชา ทั้งเรื่องราชการ และเรื่องส่วนตัวตามสมควร ขอบคุณครับ